อาจารย์ครับ อาจารย์คิดว่าต้นทุเรียนต้นนี้เครียดไหมครับเนี่ย
เครียดสิคะ
เครียดจาก แมลงใช่ไหม
ใช่พี่ยาม
เขาเรียกเครียดจากสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตก็คือแมลง ทำไมแมลงที่ไปก่อกวนถึงทำให้ทุเรียนเครียดอาจารย์
อ้าวก็ทำให้เกิดบาดแผลค่ะ ทำให้เกิดบาดแผล กินน้ำเลี้ยงเนาะ
ครับ
ซึ่งในน้ำเลี้ยงก็มีอาหาร มีฮอร์โมนมีน้ำตาลมีธาตุอาหารใช่ไหมคะ
ครับ
ที่พืชมันจะเอาไปใช้เพื่อการเจริญเติบโตอ่ะเนี่ยใบก็กำลังจะ ปีจะกลางใบก็จะทำงานจะสร้างอาหารก็ โดนแมลงมากัดกินเนี่ยมาดูดกินธาตุอาหารมันก็ทำให้พืชนี่หนึ่ง เครียด จากการขาดอาหารด้วยสองเครียดจากการขาดธาตุอาหาร แล้วก็นี่เห็นไหม เครียดเพราะว่ามันก็จะเริ่มกลายเป็นผู้สร้างอาหารเริ่มน้อยลงแล้ว เห็นไหมใบเป็นรูเจาะเต็มไปหมดแบบนี้คือต้นไม้มันเครียดแน่นอน แต่เวลามันเครียดมันก็มีกลไกในการป้องกันตัวเองนะ
เป็นต้นว่า
อย่างเช่นเวลามันมากัดใบเนี้ยมันมากัดหนึ่งใบเงี้ยมันมากัดกินใบนี่พี่ยาม ต้นไม้มันก็จะส่งสัญญาณให้ทั้งต้นเนี่ยรู้ว่า ตอนนี้ไอ้ใบทุเรียนใบเนี้ยมันมีแมลงเข้ามาแล้วนะมันก็จะมีการส่งสัญญาณสร้างพวกสาร อย่าง salicylic acid เนี่ย สร้างพวกสารกลุ่มเนี้ยเคลื่อนย้ายไปในต้นไงไปทั่วเลยบอกว่า สร้างขึ้นมาเยอะๆแล้วบาง ชนิดพืชก็สร้างสารที่มันมีกลิ่นเฉพาะขึ้นมาในช่วงที่มันโดนแมลงเข้าทำลายเนาะ มันก็จะเป็นทั้งกลิ่นที่ไล่แมลงไง ไม่ให้แมลงหรือลดปัญหาของการเข้าทำลายของแมลง พวกนี้มันเป็นกลไกในการป้องกันตัวเองของพืชอยู่แล้วแหละแต่ว่าบางทีเนาะมันเสียหายมากซะจนโน่นเนี่ยดูดิ ใบตรงยอดเนี่ยมันแทบใบที่ทำหน้าที่ในการสร้างอาหารมันแทบเหลือแต่ก้านใบเลย แล้วใบก็แตกมาใหม่เยอะด้วยนะผู้กินอ่ะผู้กินก็แตกมาใหม่เยอะเนี่ยใบอ่อนเนี่ยแตกมาเยอะเลยมันก็เหมือนกับ ต้นพืชเองมันก็ต้องสร้างผู้สร้างอาหารชุดใหม่ขึ้นมาชดเชยไอ้ส่วนที่มันถูกทำลายหรือเสียหายนี่แหละ อย่างเงี้ยก็ใช้อาหารอยู่ตลอดบางทีถ้าเราเจอสภาวะแบบนี้เนาะในต้นที่กำลังจะให้ผลผลิตเนี่ยการสะสมอาหารมันก็ช้าลงอยู่แล้วเพราะอาหารมันถูกส่งมาให้ใบอ่อนที่กำลังเจริญเติบโตแทนที่ส่วนที่เหลือเนาะสร้าง50เอามันนี้ให้25เหลืออีก25มันก็ยังดีไงแต่นี่มันกลายเป็นว่าสร้าง50มาเลี้ยงพวกนี้หมดเลย50
ขอบคุณบริษัทไซมาเคมีนะบริษัทไซมาเคมีเป็นผู้ผลิตและนำเข้าสารเคมีป้องกันกำจัดแมลงและวัชพืชในแปลงโดยมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายแล้วก็มีคุณภาพนะครับเพื่อนชาวสวนที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ทางเพจของไซมาเคมีหรือทางไลน์แอดไซมาครับ